ครับ ทดสอบความแข็งแกร่งนะครับ ของชั้นนะครับ ชั้นวางของมินิมาร์ทเอาลองขึ้นดูสิน้ำหนักเท่าไหร่75บ่
75ครับ75 กิโลกรัม
75 เอาขึ้นไปอีกขึ้นไปนั่งลองดูสิมันรับน้ำหนักได้ไหม ลองนั่งดูสิ ครับนั่งสบายสบายเลยครับ อันนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สุดยอดเลยนะครับโอเคครับทดสอบน้ำหนัก75 กิโลกรัมสบายสบายชั้นวางของมินิมาร์ทสวยๆนะครับ ที่ร้านไพบูลย์สินค้ามือสองนะครับ เป็นของห้างนะครับ แข็งแรงทนทาน นะครับ สนใจแวะชมได้นะครับ อยู่ที่อุดรธานีครับถนนอุดรสกล เยื้องๆกับตลาดไทยสิริ1นะครับ ขาเข้าอุดรนะครับ ขายกันถูกๆนะครับอันนี้ช่องละ 5,900 นะครับ ช่องละ 5,900 บาทนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับโทรศัพท์ 062-895-2993 ร้านไพบูลย์สินค้ามือสองอุดรธานีครับ สนใจแวะชมกันก่อนนะครับมีสินค้ามากมายนะครับให้ดูนะครับ ให้ชมกันนะครับเลือกชมกันได้ นะครับ ลองแวะมาชมดูนะครับ ชั้นวางของสวยๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ท่านที่จะเปิดร้านนะครับ ของของเราเป็นของคุณภาพเกรด A นะครับ ทนทานแข็งแรงรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ แวะมาชมกันได้นะครับ